สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม สแตมฟอร์ด บริดจ์ นะครับ ในศึก English Premier League นะครับ คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ tottenhamspurs นะครับ เกมนี้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชลซีเอาชนะ tottenhamspurs ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ สิ่งที่อยากพูดถึงมีเยอะเหลือเกินนะครับ ปัญหาแรกเลยที่ผมที่ผมคิดในใจนั่นก็คือการ drop ไปของเจมส์แมดิสัน ผมเข้าใจว่าเขาเจ็บระหว่างที่ซ้อมจนนาทีสุดท้าย พอสเตโคกูถึง drop เขาลงไปนะครับ แล้วก็โยกเอาคูลูเซฟกี้เนี่ยมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางนะครับ แล้วซ้ายให้ซอนฮึงมินทำหน้าที่ไปนะครับ ส่วนขวานั้นเป็นเบรนแดนจอห์นสันนะครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้สเปอร์ใช้ริชาร์ลิซอนยืนเป็นหน้าเป้านะครับ แล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางเป็นบาฟซากับบิซูมาเล่นปกติเลยนะครับ แล้วแบ็กซ้ายวันนี้ใช้เอเมอร์สันรอยัลนะครับมาแทนอูโดกี้นะครับที่เจ็บก็หมดสิทธิ์ทั้งฤดูกาลนะครับสำหรับอูโดกี้ วันนี้เล่นไป ยิ่งเล่นยิ่งเห็นเลยนะครับว่าวันนี้ทางทางของเชลซีเองก็ยกระดับขึ้น เชลซีวันนี้ผมมองว่าพวกเขาน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับกับการเล่นกับสไตล์ของเอ่อ โพเชติโน่นะครับยังน่ากลัวยังไงนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเชลซีวันนี้ดูเขาปรับอีกแล้วนะครับ เอ่อตัวของโคพาเมอร์นะครับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยผมว่าเต็มตัวแล้วล่ะเพราะว่าทางด้านขวาเนี่ยมีเอ่อมาดูเก้แล้วทำได้ดี ดังนั้นหน้าที่มิดฟิลด์ตัวรุกอะพอกลายมาเป็นโคพาเมอร์คนที่ลงมาเล่นคู่กับไกเซโดแล้วผมว่าทำได้ดีนั่นก็คือกาเลเกอร์ครับ วันนี้สิ่งที่เชลซีทำก็คือไม่ว่าจะเป็นแนวรับแล้วก็ตรงกลางแล้วก็แนวรุกเนี่ยจะยืนค่อนข้างติดกัน และมันสามารถที่จะขึ้นมา press เนี่ยบีบเกมตรงกลางของสเปอร์ได้ดีเพราะอะไรครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยขึ้นเกมก็ขึ้นเกมแบบเต็มแผงเหมือนกัน แล้วเวลาที่ที่เชลซีเราก็ต้องชมด้วยนะครับวันนี้เชลซีเล่นเกมรับได้ดีมากนะครับปกติแล้วเชลซีจะไม่ได้เล่นเกมรับรูปแบบนี้นะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพอตรงกลางเนี่ยไกเซโดยืนคู่กับแกลเลเกอร์สองคนนะครับปีกซ้ายขวาเนี่ยมาดูเอเก้กับมูดิกเนี่ยจะหุบเข้ามาและยืนเรียงกันสี่คน ข้างหน้าเนี่ยก็มีโคพาเมอร์นะครับที่จะไล่บอลนะครับบวกกับแจ็คสัน พอตรงกลางเนี่ยยืนเรียงกันสี่คนอ่ะมันทำให้ตรงกลางของเชลซีแน่นมากนะครับแล้วก็กาเลเกอร์กับไกเซโดก็เป็นผู้เล่นที่ผมว่าเขาแข็งแกร่งแล้วก็อ่านเกมได้ดีเหมือนกัน บาฟซากับบิซูมาครับพื้นที่การออกบอลของเขาอ่ะถ้าช้าไปแป๊บเดียวนะโดนกาเลเกอร์หรือไกเซโดเข้ามาชะลอเมื่อไหร่นะครับ ปีกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็แบ็คเนี่ยขึ้นไปหมดแล้ว ปอโลเนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับส่วนซ้ายอิเมอร์สันรอยัลเนี่ยก็ขึ้นไปแล้ว เหลือแค่โรเมโรกับฟานเดอเฟนที่อยู่ข้างหลัง และทั้งคู่เนี่ยถ้าบอลเนี่ยขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้แล้วข้างหลังเนี่ยมีแจ็คสันเนี่ยคอยปิดและคอยอ่านจังหวะที่จะตัดบอลอยู่ หลายๆครั้งอ่ะเราจะเห็นว่าบิสซูมากับบาฟซาครับค่อนข้างออกบอลได้ยากมาก นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้ผมถึงผมถึงเห็น ผมถึงคิดถึงเจมส์เมดิสันเพราะปกติแล้วเจมส์เมดิสันเนี่ยแหละครับจะเป็นคนลงมาข้างล่างนะครับเพื่อมาเก็บบอลแล้วก็ออกบอลไปในท้ายที่สุด แต่วันนี้พอไม่มีเจมส์เมดิสันอ่ะแต่ว่ามีรายชื่อเป็นเป็นผู้เล่นสำรองนะผมก็คิดว่าเขาน่าจะเจ็บในวินาทีสุดท้าย และเลยทำให้โพสเต ปอสเตโคกูครับเลือกที่จะใช้คูลูเซฟกี้มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้แทน แล้วอย่างที่เห็นเลยครับพอตรงกลางของสเปอร์ ขึ้นเกมไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วพวกเขาเวลาเขาโดนตัดบอลมาได้ครับอันตรายสุดๆเลย แจ็คสันมีความเร็วครับและไม่ว่าจะเป็นมูดิกนะครับมาดูเอเก้เนี่ย นักเตะเหล่านี้ของเชลซีพร้อมที่จะพุ่งเข้าหากรอบประตูนะครับ และก็เป็นเชลซีนะครับที่มีโอกาสก่อนเลยนะครับจากแจ็คสันที่หลุดเข้าไปแล้วได้ยิงก็ต้องชมวิคาริโออีกแล้วนะครับออกมาปิดมุมได้ดีมากแข้งขายาวนะครับออกมาปิดมุมมันทำให้แจ็คสันเหลือมุมน้อยแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับผมคิดว่าน่าจะยิง ก็ คือแจ็คสันขาดอย่างเดียวนะผมว่าขาดเรื่องความเฉียบคมของเชลซีเท่านั้นเองผมว่าถ้าเขาเฉียบคมเมื่อไหร่อ่ะเชลซีน่ากลัวมากๆเลยนะ น่ากลัวกว่านี้อีกประมาณโอ้โหผมว่าไม่รู้กี่เท่าเลยอ่ะเพราะว่าโอกาสในในแต่ละครั้งที่เชลซีตั้งเกมหรือปั้นเกมมาแล้วโอกาสมันมันเกิดขึ้นอ่ะแจ็คสันเป็นหนึ่งในนั้นครับที่เขาจะมีโอกาสสม่ำเสมอเลยนะ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ติดวิคาริโอบอลเหมือนจะเข้าประตูแล้วนะครับเป็นฟานเดอร์เฟนนะครับที่วิ่งเข้ามากวาดบอลออกไปแล้วบอลเนี่ย มันไปโดนตัวโคพาเมอร์ครับโคพาเมอร์ผมว่าจังหวะนั้นอ่ะแกก็แกก็ไม่ทันตั้งตัวด้วยบอพอบอลมาถึงเนี่ยก็ตั้งขาเพื่อที่จะแปนะครับแต่ว่าพอมันมัน มันจวนตัวบอลมันมันโดนไม่ไม่เต็มนะครับบอลก็เลยลอยออกหลังไปก็น่าเสียดายสำหรับเชลซีนะที่ไม่ได้ออกนำเร็วตั้งแต่ต้นเกม แต่เกมหลังจากนั้นน่ะลักษณะเป็นแบบนี้เลยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สเปอร์เนี่ยพยายามที่จะทำเกมรุกเข้าใส่เชลซีขึ้นไปและถ้าพวกเขาพลาดตรงกลางเมื่อไหร่แล้วโดนตัดเกมออกมาได้เนี่ย แนวรุกของเชลซีไม่ว่าจะเป็นมูดิกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูคูเรย่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อมาดูเอเก้โคพาเมอร์เหล่านี้ พร้อมเสิร์ฟเลยพร้อมเสิร์ฟเข้าไปเล่นเกมรุกในกรอบเขตโทษของสเปอร์แล้วเวลาที่สเปอร์ลงมาครับลงมาวิ่งคือวิ่งมาด้วยความคือวิ่งลงมาเพื่อคุมพื้นที่เฉยๆอ่ะ บางทีก็โดนโคพาเมอร์ดึงบอลหลอก สองสาม จังหวะ จึงเป็นที่มาว่าเชลเออเชลซีได้ลูกฟรีคิกตรงหน้ากรอบเขตโทษคือมันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนะครับแต่ก็ไกลพอสมควร แต่ก็ได้ฟรีคิกไปจากจังหวะที่โคพาเมอร์เนี่ยผมว่าดึงจังหวะนะครับแล้วก็เป็นเอเมอร์สันรอยัลที่มาตัดเกมไป นั่นแหละครับเป็นจึงเป็นที่มาว่าสเปอร์เสียประตูแรกให้กับเอ่อเชลซี เชลซีได้ลูกฟรีคิกแล้วเปิดมาแล้วก็เป็นเทเวอร์ชาโลบาครับได้หม่งเข้าไป แต่จังหวะนี้ผมอยากพูดถึงพูดถึงจังหวะเล่นของคูคูเรย่าเหมือนกัน คูคูเรย่าเนี่ยยืนอยู่กับเบรนแนนจอห์นสันครับซึ่งเบรนแนนจอห์นสันเนี่ย เหมือนจะวิ่ง วิ่งผ่านเข้าไปได้แล้วเพื่อที่จะไปเล่นลูกจังหวะนี้นะครับโดยที่เบรนแนนจอห์นสันไม่ได้มองคูคูเรย่าเลยครับมองแต่บอล เงยหน้าไปเนี่ยมองแต่บอลนะครับเพื่อที่จะวิ่งไปเล่นแต่คูคูเรย่าไม่ได้ คือคือดูก็รู้ครับว่าคูคูเรย่าเนี่ยยืนเพื่อที่จะ body block ไว้ ไอ้จังหวะแบบนี้ผมเคยเห็นเกมผมจำขออภัยนะผมจำเกมไม่ได้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นกับทีมอะไรนะครับแต่ผม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกมของลิเวอร์พูล ที่เอนโดเนี่ยยืนยืนขวางผู้เล่นคนหนึ่งกับกับทีมอะไรสักทีมหนึ่งนี่แหละ แล้วเวอร์จิลฟันไดได้เข้าไปหม่งแล้วก็ เป็นประตูก่อนนะจนกระทั่ง วี อาร์ เนี่ยมามองแล้วก็ตัดสินว่าเอนโดเนี่ยฟาว ฟาวเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นบอลเลยครับเขายืน body block ไว้นะครับยืนอื้ออังแล้วก็เป็นจังหวะฟาวผมว่าจังหวะเนี้ยเอาจริงนะจากใจผมนะผมยังรู้สึกเลยว่าคูคูเรย่าครับฟาว เพราะเขาไม่ได้เล่นบอลนะครับ แต่นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วนะครับมันก็เป็นในเรื่องของดุลยพินิจของผู้ตัดสินเหมือนเดิม ผมก็ไม่แน่ใจว่าแกมองยังไงนะแกอาจจะมองว่าถึงหลุดเข้าไปก็ไม่ทันชาโลบาหรือเปล่าแต่ผมว่าถึงไบรแนนจอห์นสันจะวิ่งไปทันไม่ทันไม่รู้อะแต่ผมว่าจังหวะที่ชาโลบาขึ้นหม่งอะจะไม่ได้สบายขนาดนี้ รู้สึกเหมือนกันไหมผมรู้สึกแบบนั้นอะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจในในเรื่องของการตัดสินเหมือนกันนะครับผมว่าจังหวะนี้คือถ้าแฟนๆเชลซีบอกก็มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ไม่ใช่ทั้งเกมแล้วมือไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดึงอาจจะไม่ได้รั้ง คือยืนก็จริงครับแต่ตัวเนี่ยก็ยังอยู่แบบนี้นะครับไม่ได้เอามือไปคล้องตัวหรือมือเนี่ยไม่ได้ไปเหนียวนะครับ ก็มันมันก็พูดยากเหมือนกันว่าไอ้จังหวะเหล่านี้กรรมการเนี่ยจะมองเป็นยังไงนะครับในเรื่องของ body block นะเพราะว่า มันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าวิ่งเบียดกันมานะครับแล้วเอาเอาไหล่ชนกับไหล่แล้ว จอห์นสันเนี่ยเหลี่ยมไม่ดีนะครับถึงเข้าไปหาฟุตบอลไม่ได้อันนี้ก็ต้องไปว่ากันไปนะผมว่ามันเป็นเรื่องของดุลยพินิจของกรรมการสุดท้าย final แล้วครับก็คือกรรมการถ้ากรรมการจะเป่าลูกนี้เป็นจังหวะฟาวล์ผมว่ามันก็ นั่นแหละครับมันมันก็คือดุลยพินิจเหมือนเดิมนะครับพอเชลซีขึ้นนำเกมมันยิ่งเข้าทางของเชลซีเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเกมวันนี้อย่างคูคูเรย่าวันนี้ครับพอเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอะ พอเขาไม่ได้โดดเดี่ยวครับจอห์นสันเล่นยากมากนะครับของสเปอร์พยายามแล้วนะแล้วจอห์นสันเป็นคนหนึ่งที่โดดเดี่ยวพอสมควรวันนี้นะครับคนที่มาเชื่อมเขามันไม่มี เขาก็หมุนซ้ายหมุนขวาหันกลับมารู้เห็นเลยนะครับว่าปอโลก็ถูกบีบถูกประกบอยู่ถูก press อยู่ เขามีหน้าที่เลยครับกระชากผ่านคูคูเรย่าไปได้บ้างไม่ได้บ้างแต่จังหวะที่ได้ก็จริงแต่ว่าจังหวะที่จะ cross เข้ามาครับหลักมันไม่ดีจังหวะเหลี่ยมมันไม่ได้ หลายครั้งเป็นอย่างนั้น ถึงแม้กระทั่งตัวของจอห์นสันเนี่ยหลุดมาได้ก็จริงนะครับ แต่พอที่จะเปิดเข้าไปข้างในอ่ะ มันจะมีบางจังหวะนะครับที่สเปอร์เนี่ยได้โอกาสเปิด cross เข้าไปด้านในอ่ะแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นหลายๆหลายๆครั้งนะที่เราเห็นจอห์นสันเนี่ยเปิดลูกแบบนี้แล้วก็ทำได้ดี คูคูเรย่าครับก็ต้องชมจริงนะวันนี้คูคูเรย่านะครับ วิ่งมาบีบจังหวะไอ้มุมเปิดของจอห์นสันอ่ะทำให้เขาก็ต้องเปิดหนีคูคูเรย่าไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นบอลลึกไปหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับสำหรับการ cross บอลของจอห์นสันวันนี้นะ ก็มันเลยทำให้โอกาสของริชาร์ลิซอนเนี่ยน้อยลงไปด้วย นะน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับยิ่งในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ผมว่าโอกาสของของสเปอร์เนี่ยน้อยไปจริงๆและซอนเฮงมินไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับหายไปเลยหายแบบไปเลยอ่ะ เกมของสเปอร์ไม่ได้ขึ้นทางฝั่งซ้ายเลยครับ ขึ้นส่วนใหญ่ก็ขึ้นมาทางด้านของจอห์นสันเป็นหลักนะครับโดยขึ้นเกมมาตรงบาฟซาที่เขาอยู่นั่นแหละเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้บาฟซาขึ้นมาเล่นเป็นเหมือนกับ box to box นะครับเป็นมิดฟิลด์เล่นเวลารับก็ลงมาช่วยเวลาลุกเนี่ยก็ขึ้นไปเต็มตัว คนที่ยืนอยู่หน้ากองหลังก็เป็นทางด้านของบิสซูมาไปนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยผมผมไม่แน่ใจจังหวะนั้นของคูรูเซฟกี้นะว่าเขาไปอยู่ตรงไหนหรืออะไรแต่ส่วนใหญ่อะผมคงผมเห็นผมเห็นนะจะให้เป็นพวกเอ่อปอโลนะครับขึ้นมาแล้วก็เล่นกับบัฟกับบิสเอ่อบาฟซานะครับขออภัยกับบาฟซาแล้วก็จอห์นสัน แล้วก็พยายามจะ cross บอลเข้าไปด้านใน ฝั่งซ้ายของของสเปอร์เนี่ยซอนเฮงมินเนี่ยคือหายไปเลย นะครับหายไปจริงๆเรียกว่าทั้งเงียบทั้งหายไปนะครับโอกาสของสเปอร์ถามว่ามีไหมมี จังหวะลูกเตะมุมครับปอโรได้หม่งอะไรแบบนี้ซึ่ง โอ้โหไม่ใช่ปอโรขออภัยครับโรเมโรเนี่ยได้ขึ้นไปหม่ง ก็น่าเสียดายนะครับผมว่าโรเมโรนับนัดตั้งแต่ที่เขาพบกับอาร์เซนอลก็หม่งได้ดีผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่หาเหลี่ยมในการขึ้นบอลยอดเยี่ยมมากนะครับแรงปะทะแรงกดจังหวะขึ้นของโรเมโร ผมว่ายอดเยี่ยมแต่น่าเสียดายอย่างเดียวนะครับคือไม่เป็นประตูเท่านั้นเอง นะครับจบครึ่งแรกไปนะครับเชลซีนำสเปอร์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วรูปแบบเกมของสเปอร์ไม่ค่อยดีจริงๆไอ้จังหวะที่ถูกบีบแล้วก็เสียบอลไปอ่ะผมเห็นพอสปอสเตโคกูครับยืนอยู่ข้างสนามอ่ะ คือ ออกอารมณ์เหมือนกันนะคือน้อยมากนะที่ คือผมว่าผมไม่ค่อยได้เห็นพอสเตโคกูครับยืนอยู่ข้างสนามแล้วจะโวยวายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่วันเนี้ยหลังจากที่มันมีภาพจังหวะหนึ่งที่ตัดไปนะครับแล้วเขาก็บ่นอะไรแล้วคนที่ยืนยืนอยู่ตรงนั้นนะผมไม่แน่ใจว่าบ่นให้กับบาฟซาหรือเปล่า มีมีเหมือนกันนะครับเหมือนกับเหมือนกับสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งกับบาฟซานะครับ นั่นแหละผมผมก็รู้สึกว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของแท็กติกที่ปรับขึ้นมาเพื่อเพื่ออะไรครับเพราะว่าแมดิสันเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกม อันนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ได้อยู่ในเกมแล้วก็ คือผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องของซอนฮึงมินกับริชาร์ลิซอนซึ่งในครึ่งแรกอ่ะผมคิดว่าสเปอร์ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับในในในบทบาทของริชาร์ลิซอนกับซอนฮึงมินก็เล่นเป็นหน้าเป้านะครับอีกคนนึงก็เป็นหน้าโดยธรรมชาติอีกคนนึงก็คืออย่างซอนฮึงมินเนี่ยขยับเข้ามาเล่นด้านในได้ ก็ว่ากันไปนะครับครึ่งหลังมาสเปอร์ทำได้ดีครับ โอกาสเนี่ยเยอะขึ้นกว่าครึ่งแรกด้วยซ้ำ แต่น่าเสียดายมากครับพวกเขาจบไม่ลงนะครับความเฉียบคมของสเปอร์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหายไปไหนนะครับปกติแล้วอะโอกาสที่พวกเขาพอพอมีอะสเปอร์จะเป็นทีมหนึ่งที่ผมว่าใช้โอกาสไม่ค่อยเปลือง รู้สึกเหมือนกันไหมแฟนๆของสเปอร์ผมว่าผมว่าก็ตามที่ผมดูสเปอร์มาผมผมคิดว่าพวกเขาอะใช้โอกาสไม่ได้เปลืองขนาดนี้ แต่วันนี้โอกาสของสเปอร์ครับมีเยอะมากนะแต่ว่าจบไม่ลงจริงๆนะครับน่าเสียดายน่าเสียดายเลยนะครับไม่งั้นนะผมว่าสกอร์ไม่ไม่น่าจะเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากที่บทเชลซีอยู่พักหนึ่งอะ แล้วมาเสียลูกฟรีคิกนั่นแหละมันทำให้ มันทำให้สเปอร์เสียลูกที่สองไปครับจากจังหวะที่ยอดเยี่ยมโอ้โหผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับโคพาเมอร์เหมือนกันนะ แกจะทำทุกอย่างได้จริงๆเหรอผมผมก็ คือ คือผมก็รู้สึกยอดเยี่ยมมากนะครับกับนักเตะหนุ่มรายนี้จริงๆนะว่าโหเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ผมว่าคือลูกฟรีคิกก็ทำได้จังหวะการดึงจังหวะบอลผมเก็บบอลออกบอลโอ้โหผมว่ายิ่งคลาสบอลยิ่งนานวันโคพาเมอร์ผมว่ายิ่งยิ่งฉายขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ยอดเยี่ยมจริงนะครับยิงไปแล้วบอลเนี่ยมันไปชนคานแล้วก็เด้งพื้นออกมาแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นแจ็คสันนะครับ ชมแจ็คสันอย่างหนึ่งนะ ไอ้จังหวะเหล่านี้ของแจ็คสันอ่ะพอมีสมาธิกับเกมอ่ะแล้วเขาทำได้ดี เขาถอยตัวลงมาก่อนที่โคพาเมอร์เนี่ยจะยิงลูกฟรีคิกออกไปนะครับมันทำให้เขาเลี้ยงลายอยู่ในอยู่ในเส้นอ่ะไม่ล้ำหน้านะครับคือถ้าไปยืนกลางมุ้งตั้งแต่แรกที่เขายืนแล้วไม่สนใจโลกอะไรอ่ะผมว่าถึงมาหม่งเข้าไปอ่ะก็ล้ำหน้าอยู่ดี ผมเลยบอกว่าผมก็ชื่นชมแจ็คสันด้วยนะครับจังหวะที่เขาขึ้นไปก็จริงนะครับแต่พอโคพาเมอร์จะเล่นอ่ะเขาถอยลงมา ถอยลงมาเพื่อไม่ให้ตัวเองล้ำหน้านั่นแหละครับพอพอบอลเนี่ยไปชนคานแล้วเด้งพื้นมาเขาวิ่งเข้าไปครับแล้วก็หม่งเข้าไป ซอนฮึงมินกับทางด้านของฮอยเบียนะครับพยายามที่จะเตะสกัดแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วบอลมันก็ย้อยเข้าไปก่อนนะครับก่อนที่ทั้งคู่จะกลับจะพยายามช่วยกันเคลียร์แล้วแต่ไม่ได้จริงๆนะครับหลังจากที่เชลซีเสียเออขออภัยครับสเปอร์เสียประตูที่สองไปอ่ะตัดกลับมาแค่ผมว่านาทีเดียวเองนะ จอห์นสันได้โอกาสยิงได้แปรโล่งๆคนเดียวนะแต่ว่าบอลโดนไม่เต็มครับ โอ้โห ปอสเตโคกูครับถึงกับ ถึงกับมองถึงกับมองไม่ได้จริงๆนะครับมองไม่ได้จริงๆหลังจากนั้นน่ะสเปอร์ก็มีโอกาสอีกนะจากเบนเทนคูนะครับที่ลงมาแล้วได้ยิงจากนอกจากในกรอบเขตโทษอ่ะบอลก็ออกข้างไป เนี่ยผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสเปอร์วันนี้ไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับพวกเขามีโอกาสนะแต่ความเฉียบคมอยู่ดีมันก็หายไปเหมือนกัน แมดดิสันสุดท้ายก็ได้ลงมานะครับ แต่พอลงมาแล้วอ่ะผมผมว่าเกมมันก็อาจจะอาจจะช้าไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าลงมาแล้วเนี่ยบอลกว่าจะมาถึงเขามันก็ไม่ได้ง่ายแล้วนะครับ ไม่เหมือนผมว่าถ้าลงมาตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเล่นแบบเดิมเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นในรูปแบบอื่นไปนะครับสำหรับเกมวันนี้ และอีกประเด็นหนึ่งของเชลซีเออขอเอาไปครับของสเปอร์ นั่นก็คือพอริชาริซอนออกไปนะครับ คนที่เข้ามาเล่นเป็นหน้าเป้าแทนนั่นก็คือซอนฮึงมินครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นความแตกต่างระหว่างทั้งคู่นะระหว่างซอนฮึงมินกับริชาริซอนนั้นคือ การเอาบอลไว้กับตัวและเล่นร่วมกับเพื่อนครับ ซอนทำได้ดีกว่าริชาริซอนนะครับริชาริซอนเนี่ยผมเห็นนะหลาย ๆ ครั้งเขาพยายามที่จะ เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ และพยายามใช้ใช้จังหวะในการอ่านของเขาเพื่อเข้าไปอยู่ในจุดที่จะเข้าไปแล้ว tap in ได้สวยๆอ่ะ เขาหาช่องเก่งมากนะครับในกรอบเขตโทษอ่ะของของริชาริซอนนะครับแต่ซอนฮึงมินไม่ใช่ครับเขาจะถอยลงมาต่ำหน่อยนึงนะครับเพื่อเล่นเชื่อมกับเพื่อน และใช้ปีกทั้งสองข้างที่มีความเร็วนะครับ วันนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย เอาไบอันกิลลงมาแล้วก็ก่อนหน้าไบอันกิลก็เป็นจอห์นสันนะครับที่มันเล่นแล้วขวาเนี่ยก็ให้คูรูเซฟกี้ไปยืนเหมือนปกติ แล้วตรงกลางก็เป็นเจมส์แมดิสัน นี่คือความยอดยอดเยี่ยมของซอนฮึงมินที่ผมว่าพอเขาลงมาเล่นต่ำเนี่ยเขาเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี และเอาบอลไว้กับตัวได้ แล้วสร้างปัญหาให้กับแนวรับของเชลซีเหมือนกัน นี่คือสเปอร์วันนี้นะครับที่ผมบอกว่าน่าเสียดาย ส่วนเชลซี วันนี้นอกจากความยอดเยี่ยมของพวกเขาแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนั่นก็คือบาดีชิลครับ พอเห็นบาดีชิลวันนี้เราจะเห็นว่าก่อนนัดนี้ครับ ก่อนนัดนี้ตั้งแต่เชลซีเสียประตูมากมายแล้ววันนี้ดูบาดีชิลเล่นสิครับ ทั้งแข็งแกร่งทั้งจังหวะการเข้าบอลยอดเยี่ยมมากครับเพราะอะไรครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะบาดีชิลขาดแมตช์ในการเล่น จังหวะต่างๆ มันก็เลยดูเพี้ยนๆไปแต่แต่วันนี้พอเขาได้ลงติดต่อกันนะครับ ความมั่นใจก็มีแล้วก็พละกำลังหรือผมว่าความเก่งของเขามีอยู่แล้ว การเข้าบอลก่อนอ่านจังหวะของเกมบาดิชิลผมว่าทำได้ดีเลยวันนี้ยอดเยี่ยมมาก อีกคนนึงนั่นก็คือชาโลบาเหมือนกัน หลังจากที่เขาเริ่มได้ลงสนามติดติดติดกันเนี่ย โอ้โห ความยอดเยี่ยมมันก็เกิดขึ้นนะครับ ส่วนกูคูเรย่าอย่างที่ผมบอกไปวันนี้ก็ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเลยนะครับ การประกบตัวการบีบเกมจอห์นสันทำได้ดี มูดิกน่าเสียดาย น่าเสียดายที่ ผมว่าผมว่าแกนบุกของเชลซีอ่ะมันมันไม่ใช่เขา มันคือโคพาเมอร์ แล้วก็โคแต่โคพาเมอร์ก็ดันไปอยู่แถวแถวขวา ไปอยู่แถวแถวทางด้านของมาดูเอเก้ ส่วนตัวเขาเนี่ยมูดิกเนี่ยจะเล่นร่วมกับเอ่อกาเลเกอร์เป็นหลัก และบอลเนี่ยจะไม่ได้มาขึ้นทางนี้เป็นหลัก เพราะว่ากาเลเกอร์ก็มีหน้าที่ที่จะลงมาช่วยเกมรับกับไกเซโดด้วย ดังนั้นทางเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะช้ากว่าฝั่งของมาดูเอเก้กับโคพาเมอร์นะครับ ดังนั้นนี่เกมรุกก็เลยไปทางนั้นมากกว่า ถามว่ามามูดิกวันนี้มีโอกาสได้ยิงไหมมี จังหวะที่เขาลากตัดเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหผมว่าลูกนั้นน่ะถ้า แม่ถ้ามันเข้าไปนะผมว่าจะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเขามากๆเลยนะแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่เขาเลือกที่จะยิงอัดไปเต็มแรงนะครับถ้าเลือกเอาเน้นทิศทางอ่ะผมว่าโอกาสมีประตูเหมือนกันนะเพราะจังหวะที่เขาโยกกลับมาผมว่าทำได้ดีเลย นะครับและความเร็วของเขาผมว่าช่วยทีมได้ดีแล้วก็เวลาเล่นเกมรับอ่ะผมว่ามูดิกเป็นอีกคนหนึ่งนะที่ที่ณณปัจจุบันนะผมว่าเกมรับเขาก็ช่วยเหลือทีมได้มากขึ้นนะ วันนี้ พอตรงกลางของเชลซีบีบเกมของสเปอร์ได้สเปอร์เนี่ยออกมาให้จอห์นสันเมื่อไหร่ครับมูดิกเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ออกมาช่วยกูคูเรย่าแล้วทำได้ดี อีกคนหนึ่งที่มาซ้อนได้ดีนั่นก็คือกาเลเกอร์ครับสามคนนี้พอมาอยู่ด้วยกันนะผมว่าช่วยกันได้ดีแล้วมันบีบเกมทางด้านขวาของสเปอร์ได้ดีมาก มันเลยทำให้วันนี้พอพวกเขาตัดบอลได้ครับบอลยาวหรือบอล direct ไปหาจอห์นสันไอ้แจ็คสันนะครับขออภัยแจ็คสันก็ทำได้ดี ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับเกมวันนี้ของเชลซีที่ผมมองว่าพวกเขาเริ่มขยับเกมและเล่นร่วมกันได้ดีมากขึ้นแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเชลซีเป็นอีกทีมหนึ่งที่ศักยภาพของผู้เล่นอ่ะพร้อมที่จะเป็นโอ้โหทีมหัวตารางแน่นอนขาดแค่การที่จะหลอมเขาพวกพวกเขาเข้าด้วยกันเนี่ยอย่างวันเนี้ย มันเห็นชัดเลยนะพอพวกเขาเล่นร่วมกันแล้วพอมันมันไปในทางทิศเดียวกันไม่ใช่ต่างคนต่างเล่นเหมือนก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับเชลซีครับ เออไกเซโดเข้าไป press นักเตะคนอื่นๆก็จะยืนคุมโซนไว้ไม่ได้ press ทั้งทีมแบบนี้ดังนั้นผู้เล่นของทีมฝ่ายตรงข้ามครับจะสามารถออกบอลได้ง่ายกว่าแบบนี้ แต่หลังๆมาผมรู้สึกว่าเชลซีก็บีบเกมพร้อมกันทั้งทีมนะมันทำให้คู่ต่อสู้ไปยากเหมือนกันพอนักเตะแต่ละคนน่ะผมว่าทั้งเร็วแล้วก็แกร่งยิ่งเกมรุกเนี่ยโอ้โหถ้าตัดเกมมาได้แล้วสวนกลับอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ แจ็คสันมูดิกนะครับ แล้วก็มีราฮีมอีกนะมีมาดูเอเก้มีโคพาเมอร์เหล่านี้ ทั้งเร็วทั้งคล่องดึงจังหวะบอลเก็บบอลไว้กับตัวได้ดียอดเยี่ยมมากนะครับเชลซีและผมเชื่อว่าปีหน้านะปีหน้านะครับจบฤดูกาลนี้ไปไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่แหละเพราะว่าเชลซีเนี่ยยังเหลืออีกสี่เกมในมือนะครับถ้าพวกเขาเก็บรวดเนี่ยผมรู้สึกว่าโปรแกรมที่เหลือของเชลซีไม่ได้เจอทีมหนักๆมากแล้วนะครับอาจจะต้องลุ้นในในเรื่องของเจอกับทีมที่กำลังหนีหนีตกชั้นอยู่อย่างอย่างฟอเรสต์นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้ายังอยู่ในมาตรฐานนี้ของเชลซีนะผมเชื่อว่าพวกเขาจะเก็บทั้งสี่เกมที่เหลือได้แล้วก็เก็บเพิ่มเป็นสิบสองคะแนนเนี่ย ยูโรปาลีกก็คงไม่ได้ไกลไกลจากสิ่งที่เชลซีควรจะได้นะครับในมาตรฐานของทีมเขาแล้วก็การเล่นทุกวันนี้นะที่ผมรู้สึกว่าเชลซีเองก็ยกระดับขึ้นมานะส่วนสเปอร์ นะครับส่วนสเปอร์ก็น่าเสียดายนะผมอย่างที่ผมบอกไปผมอยากรู้เรื่องราวของมาดิสันมากวันนี้เขาเจ็บอะไรนะครับเขาถึงไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับสเปอร์ หลังจากที่ผมไปหาหาข่าวอ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับมันมันไม่ใช่เรื่องอาการบาดเจ็บใดๆแต่เป็นปอสเตโคกูนะครับที่เขาเลือกที่จะเล่นในรูปแบบเกมนี้ เขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาต้องการเออผมว่าเขาอาจจะบอกเขาบอกกับให้สัมภาษณ์นะว่าเขาต้องการรูปแบบเกมที่ใหม่ แล้วก็อยากให้แนวรุกของเขามีมากกว่าที่ใช้พอแมดิสันลงมานะครับ แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยมาผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นริชาริซอนหรือซอนเฮงมินเนี่ยเขาก็จะโดดเดี่ยว แต่เหมือนกับว่าเขาอยากให้คูรูเซฟกี้เนี่ยเติมขึ้นไปช่วยในในเวลาเล่นเกมรุกเนี่ยถ้าเขาอยู่ในกรอบเขตโทษทั้งสักสองคนคู่กับริชาริซอนเมื่อไหร่ตัวเลือกอาจจะมีมากขึ้น และมันอาจจะสร้างโอกาสให้กับสเปอร์มากขึ้นเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันหายไปนั่นก็คือตรงกลางนะครับ คนเก็บบอลของสเปอร์วันนี้ไม่มี ไม่มีจริงๆ คนที่เอาบอลไว้กับตัวได้ดี คนที่เก็บเก็บบอลไว้แบบที่มาดิสันทำอ่ะมันไม่มีครับ พอไม่มีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เชลซี press เข้ามาเร่งเข้ามา บาฟซายังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ได้เก็บบอลยังไม่ได้เอาตัวรอดได้เก่งเหมือนกับเจมส์เมดิสันที่ทั้งคล่องแล้วก็เอาตัวรอดได้ดี วันนี้โพเชโตกูก็เลยยอมรับนะว่าเขาเขาก็ยังยอมรับ คืออันนี้มันคือสิ่งที่เขาเลือกเจมส์เมดิสันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ไม่มีการบาดเจ็บไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้น แต่เขาต้องการรูปแบบเกมใหม่ๆ อันนี้คือคำให้สัมภาษณ์ของปอสเซโคกูนะครับ แต่ผมก็ ผมว่าอาจจะมีในในเรื่องของระบบการเล่นบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับสเปอร์ แต่ว่า อืมผมมองว่ามันก็ไม่ใช่ควรจะใช่นัดแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ผมก็เลยย้อนกลับมานิดนึงว่าถ้าถ้าวางแผนเพื่อที่จะไปเอาแชมเปี้ยนลีกนะ ไปสู่พื้นที่แชมเปี้ยนลีก วางแผนว่าเวลาเจอไม่ว่าจะเป็นทีมที่มีศักยภาพเนี่ยสูสีกัน ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรืออะไรก็ตามเนี่ยเล่นเพื่อหนึ่งคะแนนไว้ก่อนได้ไหม เล่นเพื่อหนึ่งคะแนนไว้ก่อนได้ไหม แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นในในรูปแบบการเล่นของสเปอร์นะครับปอสเตโคกูไม่ได้มีผมว่า ความรู้สึกเขาอะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมานั่งเล่นเกมรับ คือเล่นแบบเดิมแล้วก็ใส่อาศัยรายละเอียดในเกม และ บอกวิธีการเล่นว่าจะเล่นยังไง แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นว่าเฮ้ยจัดการแบบนี้ทำแบบนี้แล้วรูปเกมจะออกมาดีแล้วพวกเราก็จะทำได้ ผมว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้น ไม่ได้ง่ายแบบนั้น แล้วเวลาที่โดนโต้มาแต่ละครั้งอ่ะโอ้โหทั้งโอ้โหทั้ง มันความรู้สึกมันมัน คือความรู้สึกมัน มันรู้สึกว่ามันจะเสียประตูอ่ะ ใครใครใครเป็นเหมือนผมบ้างผมผมไม่รู้นะว่าแฟนๆของสเปอร์รู้สึกเหมือนผมไหมแต่ละครั้งที่สเปอร์เล่นกับเล่นกับคู่แข่งอ่ะ เวลาที่เขาทำเกมรุกขึ้นไปอันเนี้ยว่ากันไปเลยนะครับก็ได้ลุ้นกันแหละอ่าพูดตรงๆว่าก็ได้ลุ้นได้โอ้โหได้เชียร์แหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโดนเสียบอลหรือโดนตัดเกมได้จากตรงกลางสนาม มีความรู้สึกไหมว่าโอ้โหมัน โอ้ยมันมันมันโอกาสที่จะเสียประตูมันมีเยอะมากนะครับถ้าฟันเดอร์เฟนไม่เร็วพอโรเมโรลงมาบีบเกมไม่ดีพอเนี่ยหรือแม้กระทั่งวิคาริโอถ้าเขาไม่โชว์ปาฏิหาริย์ super save เนี่ย โอ้โหมีประตูแน่ๆรู้สึกเหมือนกันไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าสเปอร์ควรจะมาเล่นเกมรับสักนิดนึงไหม ก่อนที่เกมรุกจะเล่นแบบนี้ อะไรแบบนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนๆของสเปอร์ต้องการในรูปแบบไหนนะครับแต่วันนี้ เอ่อสเปอร์แข่งทั้งหมดสามสิบสี่เกมนะครับน้อยกว่าแอสตันวิลล่าอยู่หนึ่งเกม แก้มแต้มทั้งหมดที่ตามตอนนี้ก็คือเจ็ดคะแนนนะครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งแมตช์ถ้าเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนนะครับในแมตช์ต่อไปที่จะพบกับลิเวอร์พูลก็เป็นหกสิบ หกสิบสามนะครับยังตามเอ่อแอสตันวิลล่าอยู่สี่คะแนน แล้วก็พวกเขายังมีแมตช์ที่ต้องเจอกับทางด้านของแมนซิตี้อยู่ นะครับก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจในเรื่องของการการวางแผนการเล่นของปอสเตโคกูนะครับในในจำนวนแมตช์ที่เหลือนะว่าจะเล่นเพื่อคะแนนไหมหรือจะเล่นเพื่อทีม เล่นเพื่อทีมก็คือ เนี่ยรูปแบบการเล่นแบบนี้เล่นให้เข้ากับรูปแบบการเล่นแล้วใส่รายละเอียดลงไปเพื่อที่จะเอาชนะทุกทีมให้ได้ครับ อันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะผมก็ไม่แน่ใจว่ากับกับแผนการทำทีมของปอสเซโคกูจะไปถึงตรงไหนนะครับและนักเตะเนี่ยจะทำได้ตามที่เขาต้องการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องเอาใจเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของสเปอร์นะ เอออย่างหนึ่งวันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าเกมรุกอ่ะมันน่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้เฉียบคมเหมือนกับ เกมที่ผ่านๆมาที่ที่เราได้ดูๆกันนะครับก็ก็น่าเสียดายส่วนเชลซีวันนี้ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าพวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและสามารถสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงการกด Super Thanks ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและ ต่อจากนี้ไปนะครับก็ ติดตามกันต่อไปนะครับส่วนวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ